เออจับให้เบิ่งแหน่พี่น้องมีเบิ่งกบในกระซะโอ้ตัวใหญ่แท้นี่พี่น้องเบิ่งกบนี่เพิ่นน่ะเป็นๆอยู่พี่น้องคือแต่เพิ่นมานั่งเบิ่งน้องแนมต่างกล่องเต็มเลยนี่แต่ว่าบ่ยอมให้เฮาจับขอจับพวกเจ้าแน่พวกเจ้าเป็นตำแพงหลายผมขอจับแน่ขอจับแน่น้องคอยอายอยู่เถียงนาน้อยลมซอยวอยคือคอยอายมานำหาบ้านนักเวนสุดแสนจนปัญญาทางเข้าบ้านนี่นะอายเห็นอายก็เลยใจถอย
NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซั้นลุยเลย
เนาะสบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุโขสุคนตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านรักแวนคือเก่าข่อยห่อนแห้งเพราะว่าข่อยย้ายขนมเด็กน้อยเมื่อกี้นี่มันเอือแตก
นี่ ทางเข้าบ้านเอื้อยอ่อน
สีมายามบ้านคุณบางอ่อนเนาะพี่น้องเนาะคุณบางอ่อนร้านอีเมเพิ่นก็บ่ยอมให้เมื่อเพิ่นว่าสิเอากบให้พี่น้องกบตอนเป็นหันแม่น <coughs> น้องแนมหันย่านเนาะคันกบตอนเป็นเนาะพี่น้องเนาะเออทางเขาเฮือนเพิ่นก็เป็นตาจับกบไหลง่ายอยู่นี่เด้ทางเขาเฮือนเพิ่นอืม
<laughs> อันเด้สมพอดอกบางอ่อนบ่ได้แฟน นี่ถือว่าธรรมดา
ทางเขาบ้านเนี่ยนี่มันได้แฟนยากบ่
แม่นรถเข้าบ่ได้เด้อพี่น้อง
เออฮะ
เพราะว่ามันเป็นซอยตัน
เออ
นี่
ป้าโถพี่น้องเออนี่เด้หมู่บ้านเพิ่นเนาะเฮ้อถ้าได้น้อยหันบ่แม่นมาแต่โรงเรียนบ่
บ่เพิ่นบ่ทันได้เข้ามันน้อยหลาย
หักหน้าหันงามเด้อพี่น้องอยู่นี่เนาะเสียแต่นำทางนี่แหล้วทางมันยากยากพี่น้องเอ้ยคันว่าทางมันโอเคดีมันก็เป็นตาไปง่ายมาง่าย
ได้ขนมเป็นถุงบักใหญ่
เออคุณพี่อ่อนไล่ขนมบักใหญ่ๆพุ่นไปพุ่นน่ะ
อ้อ ดอกพุด
ดอกพุดงาม
สะออนเดะ
อืมเจ้ามันว่าแต่ก็ขอเพิ่นก็ได้
แม่น
อืมเพิ่นก็ให้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วนี่เสียงข่อยจนแหบเนาะข่อยฮ้องดังหลาย
ข้อยก็คันคออย่าง
<coughs> เพราะว่าฮ้องนำเด็กน้อยเด็กคลิปก่อนไผบ่ทันไปเบิ่งไปเบิ่งเด้อยายขนมยายของขวัญให้เด็กๆอยู่โรงเรียนประถมดักแวนเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดป่นกบว่าซั่นคุณพี่อ่อนว่าไปๆพี่น้องไปเฮาสิพาย่างไปเรือนเพิ่นเนาะ <coughs> อ้าวถ้าอเล็กจะมาฮอดนี่แต่ตอนไหน
มามาฮอดครึ่งชั่วโมงเนี่ย
มาฮอดครึ่งชั่วโมงจะมาเฝ้าเล่าข่าวบ่โอ
เล่าข่าวน้อง้เมบ่
เล่าข่าวซะแม่บ่นี่
แม่นบ่ลูกเล่าข่าวเจ้าบ่
โอ้เล่าข่าวเขาเจ้าคักเด้อพี่น้องเด้อ
หาเบิ่งยากแล้วเดะเดี๋ยวนี้
มันบ่อยากค่อยมีเนาะเอ้ยเนาะเล่าข่าวเนาะ
มันอยากเบิดแหน่แหละคนแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาก็เฮ็ดเรือนใหม่เบิด
อืม
ก็ยากที่สิมีเล้าข้าวแบบนี้
อืม
คันบ่แบบเรือนเก่าแก่อีหลีอีหลอพี่น้อง มาอยู่นี่คือสิบ่ไข้บ่หนาว
แม่น แม่นเนาะ
จะเบิ่งแหน่จะเบิ่งแหน่พู้นธรรมชาติจะเบิ่ง
ให้ให้เฒ่าเด็กเราเว้านำแหน่เฒ่าเด็กเราเราท่าอยู่แม่นหยังพอ
อืม
แล้วก็สิ
ขี่ลงทะเลลาวให้เบิ่ง
เออเอาขี่เฮ็ดเออขากหลายเนาะเออทะเลลาวเท่าเล็กแล้ววะทะเลลาวโอ้เอื่อยเที่ยงหน้าเอื่อย
แม่น บักคักเลย
คอยอ้ายน้องคอยอ้ายอยู่เถียงนาน้อยคอยสิตั้งชื่อเพลงใหม่ก่อนเฮ้ยโอ้โถเออคักแล้วนี่พี่น้องไง
ของปั่นเขานะคะ
แม่นบ่ของปันเขาบ่นี่
ของปั่นเขารุ่นเก่า
นี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งของปันเขารุ่นเก่าเนาะข้อยก็ย่างข้อยก็เบิ่งแม่ย่างมันเป็นบวกเออนี่เด้ของปันเขาพี่น้องเอ้ยยังใส่ได้อยู่ในนี่นี่เอ
แต่เขาเศร้าใส่แล้ว
อ จักเครื่องสิเป็นเครื่องผู้เพิ่นอยู่เถียงที่นี่เพิ่นเอามาไว้
แม่น
ดีสิเป็นเจ้าของนาเพิ่นอยู่หั่นเนาะพี่น้องเรือนเพิ่นเนาะโอ้คักๆๆเนาะมันสิมันสิโลกแล้วบ่เอื้อย
แม่นเราเขาเขาเอาไม้แต่ไม้ไผ่สานสานแล้วก็เอาอันนี้เห็นบ่นี่ขี้ดินนี่
อืม
เขาสิเอือบ
เนาะ
มันสิมีหลายแบบบางคนก็เอาเอือบใส่ขี้แกบขี้หยังเอามาสาบ
แต่ว่ามันอยู่ได้ดนเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ยอยู่ได้โดนพู้น
อืมเว้าปานตัวเองอยู่เคยอยู่เฮ้ยลาวเขา
โอ้ข้อยอยู่บ้านแต่น้อย
โอ้เออแม่นอ้าวพี่น้องตอนนี้เราฮอดเรือนคุณพี่ออนแล้วเนาะนี่ดาตูบน้อยค่อยฮักคุณพี่ออนตอนนั้นตอนนั้นข้อยมาขี่รถต๊อกๆเกือบรถต๊อกๆดีใส่หน้าหั้นเด้พี่น้องจะจื่ออยู่บ่
ข้อยหิวข้าว
โอ้ไก่เลาหลายเว้ยไก่เลาบักหลายๆหนึ่งมึงติ
เก็บกบ
ขึ้น
แล้วก็กินปิ้งกบ
ปิ้งกบบ่
แอบแอบแกงเห็ด ปนปลาดุก
ใช้ข้าวเหนียว
ตัวนี้ก็มี
เออแมวเพิ่นก็อยากอยู่เฮ้ยนี่บ่ปิ้งกบป้า
อาปิ้งกบแอบแอบเนี่ยหาเองนะนี่หา
เป็นตาแซ่บ
พากันหิว
เอง เอากบเมื่ออีกไปเบิ่งในที่กบในกระสะ
อุ้ยแม่ค่ะมีหยังนี่ก่อนต้มกบบ่
แกงเห็ดแกงเห็ด เห็ดนะอืม
แกงเห็ดอืม
เห็ดก็หาเอง
จมยังไงโอ้มักสมหม้อบ่
อืมผมว่าเดี๋ยวมันตำปนอยู่
เออพี่น้องมักสมหม้อพี่น้องอ่ะกิน
ปนปลาดุกนะ คนใส่กันได้นี่แม่อืมอืมอืมปนปน
ลาบร้อยซ้ายตูดอีกแล้วเนาะตูดแล้วก็จึงเมื่อเนาะพี่น้อง
แม่งไม่ในติ้งมาตูดอยู่นี่แหละเฮ็ดหยัง
เสือตัวเก่าอีกแล้วเสือมาตูดเสือตัวเก่า
บ่ตอนนั้นสิได้
โอ้เออแค่นี้เฮ้ย
อืมเพราะว่า
เฮ็ดหยังนี่
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งหวาน
คุณ คุณพี่อ่อนเฮ็ดหยังนี่
ปนกบก็ปนปลาดุกเลย
อู
ยังมาตอน้กลัว
ปนกบบ่นี่ใช่ไหม
จ้าจ้าปนปลาดุกนะเอาปลาดุกตัวหนึ่งปลาดุกหน้า
อู้คุณพี่อ่อน จะปนกับปนปลาดุกอืม
แซ่บเลยเฮ้ยนี่คือสาก
<laughs> สากอะไรนะบ่แม่นสากหนังได้สากกระเบือ
สากตำ
เออไปเบิ่งกบก่อน
ใส่ผักแซ่เออไปเบิ่งกบอย่าว่ามันเต็ดออกไหม
กบคือกดแหงเบิดอ่ะ
เอากูปีกไว้เนาะ
แล้วน้ำฝนล้างถ้วยบ่ลูก
เอาบ่มาเพชรบ่
พี่สิได้กบฮะ ที่ใส่กบหันบ่แม่ก็สั่งบ่ แล้วจับให้ข่อยแหน่ ถ้าฝนจับให้แหน่เบิ่งข่อยสิเบิ่งเอ้ยเบิ่งขอเบิ่งแหน่ เออจับให้เบิ่งแหน่พี่น้อง
ที่เบิ้ง
สิเบิ่งกบในกระซัง
บ่ขั้นมามากเอิ้น
มันมีจักตัวข่อยขอเบิ่งได้บ่
อามา
อันนี้กระซังบ่เขาเอิ้น
โดย
โอ้ตัวใหญ่แท้ นี่พี่น้องเบิ่งกบ
จ้า โอ้ยกูหามา
เพิ่นไปจับมาเองบ่นี่
ใส่ใส่แหงใส่ใส่
ใส่ใส่เอวบ่ลูก
โดย
อืมหลายตัว เพิ่นน่ะเป็นๆอยู่เว้ย เพิ่นน่ะเป็นๆอยู่อะไรอย่างเลย เอาเบิ่งเบิ่งข้างในไกลๆเบิ่งนี่เพิ่นน่ะเป็นๆอยู่พี่น้อง คือคือว่าแหละอยู่อยู่ทางอยู่ทางฝั่งบ้านนี่เพิ่นก็สิเบิ่งเลยเนี่ยทายเบิ่งเลยเนี่ยอยู่ทางฝั่งบ้านนี่เพิ่นก็สิหากินแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะแบบสบายอันนี้ก็แม่นใส่ใส่เนาะอันนี้เอาใส่ใส่แล้วก็เอามาใส่กระสังไว้เนาะยานมันออกเอื่อยอ่อนแล้วว่าจังซี่นะ แต่ว่าเอา
ไข่ตี้ไข่เบิ่งตี้
เออใครเบิ่งแล้วแม่ข่อยย่า
แม่นบ่
ย่านยัง
ย่านกบ
เขายังหยานโก
มาเบิ่งแม่
กบบ่ได้นี่
เดี๋ยวขอเป็น
ย่านมันบ่พอ เอาหน้า
เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเพิ่นบ่ไปไสเหรอวะนี่
แม่ย่านแม่ย่านบ่พอกิน
อุ้ยพี่น้องมีข้าวเจ้า มีปนกบใส่ปลาลูกปนปลาลูกหน่อยหนึง
อืมมัก
ปลาลูกหน้าบ่
ปลาดุกหน้าเด้อ
มักสมหม้อนี่มักสมหม้อ
มักสมหม้อ
ปลาดุกหน้า
แก้วกบอีกว่าแป๊บปลาแดกบ่
เจ้าปลาแดก
อืมมักสมหม้ออีกพี่น้องอุ้ย เรื่องมักสมหม้อ
มักสมหม้อกินกับปนกบ
เออมีแต่ผู้แสบๆตูดเลย
โอ้ยกินข้าวแพง
อืมเออตะดำมันกินข้าวเป็น
จนหน้าหาหาหมด
ป้าน่ะว่าบ่อยากมา เอาบ่หน่อย
มามาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ทำไมมันยังอยู่อยู่เพื่อ
มาอยู่บ่สมอนี่จ้ะ
หม้อแบบแล้ว อันนี้กบบ่
กบ
โอ้อันนี้กบเป็นพี่น้อง
เอ้ยฉีก
น้องแม่ว่าย่านกบย่านบ่พอกิน
มันเป็นอย่างไหน
บ่แม่นว่าย่านกบแต่ย่านบ่พอกิน
ไม่เอาไม่เอาแม่
ปีมึงเจ้าสิมานี่ตี้ของแนวขั้นปีใหม่ๆมันก็สิหวนตีอันนี้มัน ของก็ว่าจะสิมาแม่
อืม ครับครับพี่น้องแซ่บ
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องโม
แม่นบ่นี่กบมันเป็นอย่างนี้
กบมันแห้งเด้มันปีกใหม่
อืม
ปิ้งกบมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กบหน้า
วันนี้มาตูนเพื่อนมาตูนเพื่อนพี่อ่อยกอง แล้ววันไปเจ้ามือ
ตัวนี้ตัวนี้สิบ้าตัวนี้ ตัวนี้
เอา
ตัวตัว
ขอจะไปเล็ดพักมากินก่อนเด้อพี่น้อง
ขอไปดิ
ไปไปเล็ดพักมากินก่อน อืม
นี่ได้แล้วคุณแม่
เออมึงอย่าให้มันไหลลงมานะ
ผักแล้วเออสวนผักไปใส่แหละ สวนผัก เบิดแหละ ไก่เฮ็ดมุนเบิดพี่น้องว่าสิบ่เลยคงกิน อืมมีแต่สวนเป็ดผักเบิดแล้วพี่น้อง เออไปตะมวนเถอะเว้ย ไอ้เล็ก จับเป็ดบ่ จับแล้วบ่ ขอจับแหน่ เกิดขอจับแหน่ โอ้ยขอจับลูกเพิ่นก็บ่ได้บ่ ขอจับแหน่เป็นตาแฮเป็นตาแพงแฮ
เออเขามี อยู่ เขามีบัตรอันนั้นข่าวบุญนะ ใส่เท่าไรกัน
ขอจับแหน่ เพิ่นบ่ให้จับพี่น้องแต่เพิ่นมานั่งเบิ่งน้องแหนมตั้งกล้องเต็มเลยนี่แต่ว่าบ่ยอมให้เฮาจับ ขอจับพวกเจ้าแหน่พวกเจ้าเป็นตาแพงหลายผมขอจับแหน่ โอ้ย ซ้ำนี่กล้าจับอยู่แต่ใหญ่กว่านี้แม่นบ่กล้าจับเลยพี่น้องย้านเราเนาะเป็ดเป็ดเปิดนี่เนาะเฮ้ย ฮัลโหล เอออ่อนมันได้จับอยู่บ่นี่
จับมันสิเป็นหยัง
ขอจับแหน่ บ่ยอมให้ข่อย บ่ยอมให้ข่อยจับ
ห้าหัว โอ้มันจะเอื้อนต้อยต้อยมันก็มา
ต่อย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  อะต่อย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  ต่อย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 ตายกูเอ้า จะมาหนักหน่วงแท้เฮ้ย
ฟังแต่ว่าไก่ร้ายบ่มีไก่ต้มมีแต่ไก่ตี
<laughs> น้องคอยอายอยู่เถียงนาน้อย ลมซอยวอย กึดคอยอาย กึดคอยอายมานำหา
มาสั่น
อยู่บ้านนักเวน สุดแสนจนปัญญา ทางเข้าบ้านนี่นะ อายเห็นอายก็เลยใจถอย โอ้ยสิเห็นจังไรเนาะ จังสิได้พ่อ ผู้บ่าวบันยังบะ
เว้าไป
ยังบะ
เว้าไป
เลยบัดนี้เออคอยแต่งคอยแต่งคลิปแบบเออคอยแต่งเพลงแบบว่าสดๆเนาะพี่น้องเนาะ อืมล้างมือก่อน <laughs> ท่านผู้ชมสิหัวใช่ไหม
ถ่าย เอ็ม วี
อ้ายมาเห็นบนทางอ้ายก็เมื่อยน้ำนอง
แมนบ่เนาะ แต่ว่าน้องกับผู้งามอยู่
แต่ว่าทางบ้านน้องนี่อายก็เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วบ่
เออ
ตายเลยเนาะคันว่าน้องแนมอยู่บ้านอยู่ทางเขาบ้านแบบนี้ที่พวกเจ้าหันสิมาเอาข่อยอยู่บ่เฮ้ย เจ้าก็สิมาเบิ่งอยู่บ่สนอมแนมซะแนวนี่ตายว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเออ เอ้า
ก็เป็นหยังได้
แล้วเพิ่นเฮ็ดหยัง
ว่า
พี่
A few moments later.
เอามายืนมาให้คอยมัว
อันนี้เด้อของฝากเด้อนี่เด้อบักพี่พวนแล้วก็แกงเห็ด บักสมอ กูได้บ่
เอาเล็กจ้าให้เอื้อย
ไหนแต่ของฝากของตอนไหนเฮ้ย
เอาเอาตัวมา
ใส่กู บ่ได้ใส่
เฮ้ยเอาไปเอา เอามี คุยเบิดเดี๋ยวตั้งที่ข้างแล้วจ้ะ ไม่มีไป
ซื้อให้เอื่อยกินน้ำเด้อ
ซื้อให้เอื้อยกินน้ำจะแบ่งกันคนละหา
เบิดเดือยบ่มาให้ใส่บ้านอันนี้ที่ซอกนี่ที่ซอกข้าวบุญ
อาการเด็กจะก็เอาได้หันกับหลาน
ข้าวบุญมาแต่ใส่อี
เอ้าซอกข้าวบุญใส่นี่ที่หาพันสิพันฮะ
บุญเอียง
บุญอยู่อันนี้มันสิไปใส่บาทนี่มันมีซองเรือหั่นอีกองก็ได้
เอาเล็กจะจับมันใส่เขาเจ็บหัวจึงไว้
เออ
จึงไว้
สะพานแม่นจ้าเออใส่เพื่อกูแน่กูมีเงิน
มีเงินมาพอนี่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ห้ากับซีด้ากันไปเนาะก็ขอบพระคุณคุณพี่ออนได้ๆที่ว่าเป็นเจ้ามือเจ้าทัท่าเนาะแล้วก็เฮือนพี่ไก่กองเนาะพี่น้องเนาะเออ
พี่ชาเบิ่งเขาสิใจ
ผู้ใดคอยกระตูดอิ่มยังไงขอยกระเมื่อมื้อแรกก็บ่ได้เฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเนาะมาคลิปนี้มาพี่ไอเล็กยังเขามาไกลๆมาคลิปนี้อย่าลืมกด
แล้วแต่
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง NOMNAEM Channel เด้อพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย